สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาตอบคอมเมนต์นี้ให้นะครับ <coughs> โอ้โห คอจีนติดคอนะครับ หายใจไม่ออก <laughs> อ้าวนะครับ มาในคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์บอกว่าพี่ตี๋ครับ ถ้ามีคนต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาอยู่ในกรุงเทพนะครับ แล้วโดนจับนะครับ โดยที่ไม่รู้จักใครนะครับ แล้วจะเข้าไปอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็บอกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับ ผมบอกให้นะครับว่าทุกคนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะไปอยู่ในสน.อะไรก็แล้วแต่นะครับ คนในจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามาติดนะครับ มาโดนจับในกรุงเทพนะครับ ก็จะมีเพื่อนใหม่นะครับ ก็จะเป็นเพื่อนที่อยู่โรงพัก หรือว่าเพื่อนใต้ถุนศาลที่เราเข้าเรือนจำวันเดียวกันนะครับ แล้วพอเราเข้าเรือนจำไปแล้วนะครับ เราก็จะได้เพื่อนในนช.หรือว่าขช.ที่เป็นแรกรับนะครับ แรกรับก็คือว่าเป็นนักโทษเข้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาไล่ๆกับเรานะครับ ก็จะแลกเปลี่ยนในการคุยกันนะครับ เราก็จะได้เพื่อนใหม่นะครับ และเบื้องต้นนะครับ ในคุกนะครับ ผมบอกให้นะครับว่าจะมีคนต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเหนือ คนอีสาน คนภาคใต้นะครับ เขาก็จะอยู่นะครับ เราเป็นคนภาคอะไรแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาหาเราเองนะครับ และเขารู้ว่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ ถ้าเราเป็นคนจังหวัดเดียวกับเขานะครับ เขาก็จะมาดึงเราไปอยู่บ้านเขานะครับ และผมบอกให้นะครับ ถ้าเราไม่ได้มีคนจังหวัดเดียวกับเรา หรือไม่มีคนภาคเดียวกับเรานะครับ เรานะครับก็จะมีคนนะครับ มาดึงเราไปอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่อยากอยู่กับใคร หรือไม่มีใครเอาเราไปอยู่ในบ้านนะครับ เราก็อยู่ของเราได้นะครับ อยู่แบบไหนนะครับ ในคุกนะครับ ผมบอกให้นะครับ ในคุกหรือในเรือนจำนะครับ นักโทษนะครับ นช.คนอื่นๆนะครับ ที่เขาเกเรนะครับ เขาจะไม่ทำร้ายร่างกาย และเขาจะไม่ข่มเหง ไม่รังแกนักโทษที่ไม่ดื้อนะครับ เพราะนักโทษที่เขาเกเรนะครับ เขาจะดื้อกับนักโทษที่ดื้อด้วยกันนะครับ ผมก็ขอบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ ก็การอยู่ข้างในเรือนจำนะครับ คนในคุกเขาแพ้คนดีนะครับ เราอยู่ให้เป็น อยู่แบบคนขยันนะครับ เราจะอยู่ได้นะครับ แต่ผมก็ <coughs> คอจีนนี้นะครับ มัน <coughs> แน่นคอผมดีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็หยอกๆไปนะครับ ช่วงนี้คุยเก่งนะครับ อาจจะว่านอนเยอะนะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ ก็ถ้าในคุกนะครับ ก็อยู่ให้เป็นนะครับ รักษาชั้นนะครับ รักษาชั้นให้ได้นะครับ แล้วก็เราจะได้กลับบ้านไวนะครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ คลิปผมก็เหมือนเดิมครับ ขอสะท้อน การไปอยู่ในเรือนจำไม่ใช่เรื่องดีนะครับ อยู่ข้างนอก อยู่กับครอบครัว ดูแลครอบครัว ทำมาหากิน หาเงินไปกินข้าวกับครอบครัวนะครับ ชีวิตเราจะมีความสุขนะครับ อย่าไปนั่งทุกข์ในการกินข้าวข้างในกำแพงนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มีฮานิดนึงนะครับ กับตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คอจีนมันรัดนะครับ กับเสียง <coughs> เสียงจะหมดนะครับ ผมเตรียมเสียงมาเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ